เดี๋ยวพี่บอยกับแอนถ่ายคู่ให้พี่หน่งถ่ายคู่ให้หน่อย
อ๋อได้ อ๋อด้วยเลยสามคนเลย
ได้
อ๋อได้
พี่หน่งแหละถ่ายต้องให้พี่หน่งถ่าย มีผู้กำกับด้วยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวยืนมองแบบว่า
ตรงกลางเลยแทรกเลย
เอา พี่หน่งถ่ายนะ เอา
อย่า
พี่บอยพลาดแล้ว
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 มองกล้องหนูนะ เบิ้ลเลยปากว่า ไม่พึงพอใจ เรียบร้อย
ขี้แกล้ง ขี้แกล้ง อะไรขี้แกล้ง เฮ้ยแต่ว่าไม่